สวัสดีครับ พบกับ KruSing JustDoIt นะครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้นะครับ การใช้ googleapp นะครับ ใน อี พี ที่สี่ นี้นะครับ เราจะมาเรียนในส่วนของแอป Gmail นะครับ หรือสั้นๆก็คือจดหมายนั่นเองนะครับ ใน อี พี นี้เราจะมาดูในส่วนของการตั้งค่าการใช้งานของ Gmail เบื้องต้นก่อนนะครับ ไปกันเลย เริ่มต้นนะครับ ก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วให้ทำการล็อกอินด้วย Account ของ eTech นะครับ จากนั้นคลิกเข้าไปในส่วนของแอป Google นะครับ ไปที่แอป Gmail นะครับ ในส่วนนี้นะครับจะอธิบายการในส่วนของแอป Gmail เบื้องต้นนะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านบนนะครับ ก็ในส่วนแรกนะครับ ส่วนที่เป็นไอคอนเมนูนะครับ ตรงนี้จะเป็นย่อขยายเมนูนะครับ ไอคอนของ Gmail นะครับ ตรงนี้เอาไว้สำหรับค้นหา mail ต่างๆนะครับ อาจจะเป็นค้นหาจากชื่อ ค้นหาจากอีเมลนะครับ ตรงนี้ถือว่าทำให้เราสามารถหา mail ได้สะดวกขึ้น ส่วนด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแอป Google ทั้งหมด แล้วก็จะเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับ นี่นะครับ เมนูย่อขยายตรงนี้ ก็จะเพิ่มพื้นที่ของเมนู ต่อไปด้านซ้ายมือครับ ด้านซ้ายมือประกอบด้วยอันแรกนะครับ ในส่วนของปุ่มเขียนอีเมลนะครับ ส่วนของกล่องจดหมายทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าจำนวนจดหมายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ส่วนของจดหมายติดดาวนะครับ ส่วนของการแจ้งเตือน การส่งจดหมายแล้วนะครับ การร่างจดหมาย แล้วก็จะเป็นในส่วนของป้ายกำกับของจดหมายนะครับ ตรงนี้ของเราบางทีอาจจะยังไม่มีตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปสร้างกัน แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ที่เป็นเพิ่มเติมนะครับ คลิกเข้าไป ก็จะแสดงรายการเพิ่มขึ้นมานะครับ ประกอบไปด้วยสำคัญแชท กำหนดการอีเมลทั้งหมดจดหมายขยะ นะครับจดหมายขยะเนี่ยเราจะเคยได้ยินว่า เวลาเราสมัคร ข้อมูลในเว็บนะครับหรืออาจจะให้มีการส่งอีเมล ถ้าในหน้าหลัก ไม่มีเมลปรากฏให้ทุกคนลองมาตรวจสอบในจดหมายขยะนะครับ ตรงนี้นะ ส่วนถังขยะนี้จะเป็นเกิดจากการที่เราลบ อีเมลนั้นออก ส่วนของหมวดหมู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการแยกประเภทของจดหมาย แล้วก็ป้ายกำกับ ส่วนของจัดการป้ายกำกับ ส่วนการสร้างป้ายกำกับอันนี้คือซ้ายมือของเรา ต่อไปนะครับในส่วนของ พื้นที่ของจดหมายนะครับตรงกลางนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ปุ่มเลือกจดหมายทั้งหมดของในแต่ละหน้า refresh จดหมายนะครับ ตั้งค่าเบื้องต้นเกี่ยวกับจดหมาย จำนวน นะครับตรงนี้จะบอกถึงว่าในหน้านี้มีจดหมายทั้งหมดกี่ฉบับ จากกี่ฉบับ แล้วในกรณีที่เราต้องการดูจดหมายที่เก่ากว่าก็คลิกเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ หรือคลิกย้อนกลับนะครับ แล้วก็การตั้งค่าเกี่ยวกับคีย์บอร์ดแล้วก็การตั้งค่าจดหมาย ในส่วนของจดหมายนะครับ ก็จะแบ่งเป็นรายการ นะครับเป็น list รายการนะครับ อันนี้คือเลือกจดหมายนี้กำหนด ความสำคัญของจดหมายหรือเราเรียกว่าติดดาว นะครับตรงนี้ก็ทำเครื่องหมายนะครับ ผู้ส่งนะครับตรงนี้จะเป็นผู้ส่งจดหมายจากใคร เรื่องอะไรนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียด วันที่ กรณีที่มีแนบไฟล์อะไรอย่างนี้ก็จะมีไอคอนเพิ่มขึ้นมา สังเกตว่าเวลาเราเลื่อนจดหมายนะครับมันจะมี ปุ่มตรงนี้นะฮะ ปุ่มให้เราจัดการจดหมายนะครับนี่ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันทำอะไรบ้างนะครับ โอเคเนาะ ส่วนข้างล่างนะครับข้างล่างสุดก็จะเป็นแสดงสถานะ ของ อะไรบ้างนะครับ พื้นที่ทั้งหมด นะครับที่ใช้ไป อ่าแล้วก็จะพูดถึงนโยบายนะครับแล้วก็กิจกรรมล่าสุด ขั้นตอนต่อไปครับเรามาดูในส่วนของการตั้งค่าจดหมายที่ปุ่มตั้งค่าครับ อันแรกครับ ความหนาแน่นของการแสดงผล จะมีทั้งหมดสามรูปแบบด้วยกัน จะมีทั้งหมดสามรูปแบบด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยค่าเริ่มต้น ค่าเริ่มต้นก็จะเป็น รูปแบบนี้นะครับ ก็อาจจะได้ยินเสียงเทคนิดนึงนะครับข้างบ้านนะฮะ อันนี้คือค่าเริ่มต้นนะครับ ถ้าเป็นแบบสบายนะครับ ก็คือมันจะบีบตัวจดหมายให้กระชับขึ้นมา แล้วก็จะเอาพวกไอคอนที่เป็นรูปภาพหรือแนบไฟล์มาไว้ด้านข้างขวานะครับ แบบกระทัดรัดก็คือจะบีบเข้าไปอีก ให้มันเล็กลงอีกนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราชอบมุมมองแบบไหน ไปที่ตั้งค่าอีกรอบหนึ่งครับ จัดกำหนดค่ากล่องจดหมาย อันนี้ก็จะมีให้เลือกเหมือนลักษณะแท็บที่แสดงของหมวดหมู่จดหมายนะครับ ถ้าเราเลือกทั้งหมด มันก็จะทำการจัดประเภทของจดหมาย กดกดบันทึกครับ นี่ก็จะขึ้นแท็บของประเภทของจดหมายในแต่ละส่วนนะครับ ถ้าเราต้องการเอาออกก็กลับไปที่เดิมแล้วก็ไปเลือกออกครับ กดบันทึกครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตั้งค่าครับไปที่ธีมนะครับ กรณีที่เบื่อหน้าเดิมๆของตัวจดหมายนะครับ ก็สามารถเลือกธีมใหม่ๆได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น background สวยๆนะครับ ให้เราให้เรานะครับ หรือจะเลือกเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ครับผมสุดท้ายครับผมการตั้งค่าครับ การตั้งค่าในที่นี้จะแนะนำไม่มากนะครับ แนะนำไม่มากก็คือเราจะอยู่ในส่วนของทั่วไป เลื่อนลงมาครับ หาลายเซ็นครับตรงนี้ ก็จะให้เราเพิ่มลายเซ็นของตัวจดหมายสำหรับตัวเองเข้าไปนะครับ ก็ให้เราเลือกปุ่มข้างล่างตรงนี้ แล้วให้ทำการเพิ่มรูปนะครับ โดยคลิกที่แทรกรูปนะครับ คลิกแทรกรูปปุ๊บหารูปตัวเองนะครับ ที่ดูดีที่สุดนะครับ หนึ่งรูปแทรกเข้ามา เมื่อแทรกเสร็จนะครับ ถ้ารูปมันใหญ่เกินไปก็คลิกที่รูปครับ จะมีให้ปรับขนาด ขนาดดั้งเดิม ใหญ่ ปานกลาง เล็ก แล้วก็ถ้าเราต้องการจัดตำแหน่งรูปนะครับ คลิกที่รูปแล้วก็ใช้ไอคอนตัวนี้จัดข้อความ ชิดซ้าย กึ่งกลาง ชิดขวา แล้วให้ทำการ enter ลงมานะครับ ให้เคอร์เซอร์อยู่ใต้รูป พิมพ์ชื่อนามสกุลตัวเองลงไป ก็จะได้ลายเซ็นที่เป็นรูปตัวเองพร้อมกับชื่อนามสกุล จากนั้นเมื่อเราทำเสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างทำการบันทึกการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราใส่ลายเซ็นเรียบร้อยแล้ว ทดสอบลองคลิกที่ปุ่มเขียนครับ ให้เราสังเกตในส่วนของเนื้อหาของจดหมายก็จะพบว่ามีรูปตัวเองพร้อมกับชื่อนามสกุลในส่วนของลายเซ็นแสดงขึ้นมา เห็นไหมครับว่าในการตั้งค่าเบื้องต้น App Gmail ก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็ในส่วนของ อี พี ที่สี่ การตั้งค่า mail ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ